สวัสดีค่ะอาม่าน้องพามนะคะ วันนี้มาทำขาหมูพะโล้กันนะคะขาหมูเตาถ่านมีส่วนประกอบมีอะไรบ้างมาดูได้เลยค่ะ มีรากผักชี รากผักชีเยอะหน่อยนะคะ จะได้หอม โป๊ยกักปุยพวยค่ะ ข่านะคะข่า กระเทียมค่ะ กระเทียมใส่มากหน่อยเพราะขาหมูมันเยอะ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วค่ะซีอิ๊ว น้ำมันหอยน้ำตาลปี๊บนะคะ ส่วนผสมก็มีอยู่เท่านี้ วิธีการทำก็เอาเครื่องทุกอย่างใส่ไปใน นี่เราใส่ไปในหม้อ แล้วก็ใส่ขาหมู ใส่ขาหมูลงไปนะคะ น้ำเดือดๆใส่ขาหมูลงไป ใส่ขาหมูลงไปเยอะๆ ส่วนผสมทั้งหมดก็ใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะซีอิ๊ว น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย เดี๋ยวค่อยรับก็ได้ไม่เป็นไรหรอก น้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลปี๊บ เป็นอันเสร็จนะคะก็ทิ้งเอาไว้สักชั่วโมงแล้วค่อยมาเปิดดูใหม่นะคะ เอาฝามาปิด กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะเดือดพล่านแล้วค่ะสวยไหมคะขาหมูเตาถ่านนะของอาม่าน้องพามลองมาชิมดูได้ สีสันสวยงาม อีกชั่วโมงหนึ่งก็คงจะเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้กำลังเดือดเต็มที่แล้วค่ะ โอเคอีกสักพักนึงสักครู่มาดูใหม่ ก็กำลังจะเริ่มเปื่อย โอเคนะคะ สวยมาก ไฟสุดยอดเลย สุดๆกลิ่นหอมไปถึงปากซอยเลย โอเคทานไปเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาเติม ขาหมูนะคะขาหมูอาม่าน้องพามได้ที่แล้วนะคะ น้ำเหนียวหน่อยๆเนื้อกำลังนุ่มน่าทานเลยค่ะได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานก็น่าจะโอเคนะคะ มาชมขาหมูนะคะเป็นยังไงเสร็จแล้ว นี่ค่ะคือขาหมูเปื่อยได้ที่แล้ว มีหยีจักด้วยเดี๋ยวเราให้ดู น่ารับประทาน อันนี้จะมีเอ็นเยอะหน่อยเนื้อน้อยเอ็นเยอะ นี่ขาหมูสวยๆค่ะ ต้มมาเสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ น้ำพะโล้ หอมค่ะ ขาหมูเตาถ่านของแท้นะคะต้องอันอย่างนี้ <laughs> ลองได้นะคะสั่งได้ค่ะตามออเดอร์ pre-order สั่งเมื่อไหร่ก็ทำ <laughs> โอเคค่ะดูเลยถ่ายต่อเลยสวยๆค่ะหน้าตาขาหมูนะคะเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงคะ คุณลูกค้า สั่งได้นะคะทดลองค่ะไม่ลองไม่รู้นะคะเดี๋ยวดูหยีจักเป็นยังไงหยีจัก อันนี้คือคากิค่ะ อันนี้คือหยีจักนะคะ ของเราหมูเราเองมันจะมีทุกอย่างค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวตักน้ำให้ดี น้ำพะโล้ก็จะประมาณนี้นะคะเหนียวเหนียว กินแล้วอย่าบอกใคร <laughs> ฟินมากค่ะต้มไปใหม่ โอเค ดูแล้วเป็นยังไงติดตามได้นะคะเที่ยวหน้ามาติดตามขนมถ้วย <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ